ท่านตั้งหลายบรรดาที่มารับของขวัญสมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติวัดปักนล้าได้อุตสาห์พยายามมาโดยความบากบันกรากรรมทรมานร่างกายมาเพราะอยากจะได้ของขวัญรั้ว่ของขวัญน,นี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นมหาสจรจรันเมื่อเราได้ของขวัญแล้ว ให้ตั้งใจแน่แน่วยิบของขวัญน,นั่นด้วยมือของตนแก่หอของขวัญออกยิบด้วยมือของตนแล้วมาดูให้จำของขวัญน,นั้นแม่นยำแน่นอนให้ฟันเฟือนไม่หลงไหลจำได้ไหนแน่นอนแม่นยำดีแล้วให้น้องเข้าไปในกลางตัวหญิงน้องขอเข้าไปในทางข่้างจะมุกซ้ายชายน้องขอเข้าไปในทางขว้างจะมุกขวา เขไมตั้งไลยกลางตัวกลางตัวนะ่สะสสดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายสสดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่งได้กลุ่มขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่งได้กลุ่มงตึงของกลางสดกันนั่นได้พววากลางกักร,ราตธนาพระไปตั้งกลางกักนั่นเราหันหน้าไปทางไหนพระหันหน้าไปทางนั้นกลางกักนั่นแหละโถกลางโดนทาที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธ์เท่าฟองใสแดงของกัน อยู่กลางดวงธรรมนะั้นดวงธรรมนั้นผลอดใสสะอาดอยู่ชีวิตของเราลงโดดโชตนาการดวงธรรมนั้นติดเร้าหมองอยู่ชีวิตของเราไม่ปลอดใสติดเร้าหมองเหมือนกันทายหลังตั้งใจลงไปอีกชั้นหนึ่งหญิงสอดใจนะั้นไปทางช่องเดมกกซ้ายชายสอดใจไปทางช่องเมี่ยวขวาก็าไปตั้งไ้ในกลางองค์พระของขวัญน,นั้น ก็ถูกกลางองค์พระของหวานก็ถูกพระพุทธเจ้าเนาะก็ถูกไขไม่ทวนแล้วก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยบาลีว่าสัมมาะหังสัมมาะหังให้ช่วยประคองใจเราให้จบที่นิ่งสัมมาะหังสัมมาะหังสัมมาะหังให้ช่วยประคองใจให้หยุดสัมมาะหังสัมมาะหังสัมมาะหังให้ช่วยประคองใจให้จบเพราะถูกส่วนเขาตอนนั้นหยุดก็ใจหยุด เมื่อใจหยุดแล้วเราใจของเราข้ากลางของหยุดนั่นกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางาอนนั้นหลังหลังบนบนในในปลายกลางของกลางกลางของกลางกลางน่กเข้าพระโธกส่วนเข้าเห็นพระแ่มลืมตาก็เห็นหลับตาเห็นเล่าเห็นนอนเห็นเดินเห็นยืนเห็นนึกไปอะไรเห็นแ่มเวลานอนเมื่อเห็นแ่มดังนั้นใจหยุดนิ่งอยู่กับพระที่เห็นแจ่มนั่นแหละเป็นมหาภัตกุศล ถ้ามาพระจอกุศลจะทำบุญกุศลอ,อย่างนียงใดอย่งใดสู้ไม่ได้สั่งวัดว่าอาวานอย่างนีง้อย่างใดสู้ใจหย,ยุดนิ่งอยู่กับพระของขวัญน,นั้นอุดใจเดียวเท่านั้นจะไม่ได้เลี้ยงเงินรกษษษอกกีโกตีล้างก็สู้ไม่ได้เมื่อเราเอาใจของเราหยกดยกพระของขวัญที่เห็นแจ็มนั้นเป็นมหารหเป็นมหาคุลเป็นสมาธิแล้วตายไม่ตกนรก อยู่กลางของฝันที่เห็นแจ่มนั่นแหละใจที่อยู่กลางของกลางกลางของหยุดตัวกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักกว่าป่ายถอยตายตัวทีเดียวไม่เคยลับกันตรงนี้ตายตัวไม่เคยกลับหนักเข้าหนักเข้ากระหนักโตได้แรงสีได้เป็นกระแก้วใสเท่าตัวเราหรือโตกว่าตัวเราแล้วก็ใจของเราจะหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วสะดีทถึงหลังขวาสุดซ้ายกลางกักแบบเดียวกัน หยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วนะหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วแล้วก็อริ้ทถึงความบริสุทธิ์เดีก็แก้วสัมมารังสัมมาราังสัมมารขังสัมมาราังสัมมาแล้วใจเราก็หยุดตามเดิมหยุดก็เข้ากลางหยุดไปตามเดิมกลางของกลางกลางของกลางของกลางนิ่งแล้วแก้วเราก็ใสหนักขึ้นสะอาดตาขึ้นโตหนกขึ้นจะไปไหนก็พระแก้วนั่นก็ได้อาตนาพระแก้วไปนรก400-56ขุมปรากฏนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้วจะไปพูดไปถามกับสัตว์นรกอย่างไรอย่างไดได้ตามความปรารถนาได้จับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไปถ,ถามก็ได้จับมือถือแขนได้ตามชอบใจตามความปรารถนาเหมือนมนุษย์เราเพราะว่าเราจะไปไปดูฝกเปรตตรวจดูฝกเปรมตมีสิบสองสกุล พูดไปจาก,กันได้แต่ถามบุพกรรมดนกจกรรมดีกด็บกจกรรมชั่วได้อย่างนี้กได้บ้านช่องอยู่ที่ไหนถามได้จะพูถือแขนกันพูดได้แบบเดียวกันไปไปจจัยพวกอสุรกายออกแบบเดียวกันจะมือถือแขนพูดกันได้ไทยถามกันได้มีบุพกรรมอะไรกระทาไว้มาเป็นมาเด็นเป็นมาอยู่ในอุายภูมินี้พูดรู้เรื่องกันจะมือถือแขนกันตามจับใจจะไปในพวกสัตว์เดรัจฉานสัตว์สัตว์เดรัจฉานต้องมีกายข้างนอก อาการข้างในเนะี่ะเป็นกายมนุษย์ละเอียดแท้ๆนวก็จับมือถือแสงกันพูดได้จะไปหาไปจะไปหาพวกมนุษย์ถอดูพวกมนุษย์มีมากน้อยสลายไปตลอดมอดกายมนุษย์นั่นก็จับมือถือแสงกันพูดได้สายยาวก,กายละเอียดจับได้ทองน,น้อนเดี๋ยวไปในในพวกเทวดาจากุมรลาตา้าติสาอยา,มามนมารถุติปิมาหรือไรบริณีมิมมมตวะทวั มีมากน้อยเท่าใดจับมือถือแขนกันพูดได้แต่จะไปในพวกโรคภูรลมที่หกชั้นจะจับมือถือแขนกันพูดได้ไปในพวกโรคภูรลมสี่ชั้นมีมากน้อยเท่าใดจับมือถือแขนกันพูดได้ถ้าจะไปในพวกไปหาในพระพุทธเจ้านั้นมีพายขปเป่าพระนั้นมีพานไปเป่าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วรับโทษอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ทูลอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ จะมอถงแขกตัวกับพระองค์ก็ได้เหมือนมนุษย์เราแบบเดียวกันเมื่อเป็นเช่นน,นั้นของนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์อย่างนี้ <c> เห็นไหมล่ะศักดิ์สิทธิ์นักเข่าใครได้ดังนี้แล้วคนนั้นก็ตายก่อนตายได้ก่อนจะตายนั่งตายก็ได้โพตัวจะก็ทั้งบักจิตก็ได้ตายซะก่อนตาย สองชั่วโมงได้เรามีธรรมกาเรามีกายของขวัญเรามีกายเรามีกายแก้วน่ะสําคัญนะทำไมถึงขนาดนั้นเราต้องการจะรวยในชาตินี้จะค้าขายเอาใจจดกติิพระของขวัญน,นั้นขอรัตนาพระองค์ในสรงโปรดข้าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อข้าหญิงก็หม่อมฉันเป็นแม่ค้า ทางค้าขายข้าวพรลเรี่ยวพลอยความขวางเป็นประเทศไทยล้นประเทศไทยก็ซื้อง่ายขายกล้องกำลังงามดังไปถึงสนิทพรององผังซื้องง่ายขายกล้องกำลังงามมาเต็มตัวโดนประเทศไทยเราก่อนจะค้าขายคณะอย่างนี้ทุกข่าวไปขายของขายง่ายขายได้ขายสะดวกพระเชนาำเสียท่ออาจจะรับราชการพระราชนาโตองค์ในทรงโปรดข้าพระพุทธเจ้า่ยวพผู้รับราชการผมฉันผู้รับราชการ เรื S <S ่องการบริการอยู่แล้วก็บอกว่าข้าพระพุทธเจ้ารับบริการอยู่แล้วหมฉันรับบริการอยู่แล้วขอหน้าที่ราชการหรื้าพระพุทธเจ้าขอราบเรือนเรียบร้อยเหมือนวิจิตตุตาตุใจบุรุษบุญรับุญใหญ่ขอเป็นนิยมชมชอบประกอบข้าพระพุทธเจ้าเป็นการบริการชั้นครีชั้นโทชั้นเอกสูงสุดในสายราชการนี้หน้าที่ราชการชนิดใดก็อาราธนาท่านในทางในในในทางชนิดนั้นไปพอจะได้ผลสมความปรารถนาพระเจ้าก็ดังไปในพระนิพพาน ทางะสงผังราชการสูงสุดลงมาให้เต <c iffer sorting> <Hmmm> ็มตัวเรา่อนแต่ละราชการอย่างนี้ทุกคราวไปเราจะไปทำาัดทำนาทำไร่ทำสวนกับทำการงานด้วยปรีแข่งของตนได้กำลังอวัยวะร่างกายของตนขอะองค์ในรงค์ตัวการงานข้าพุทธเจ้าเป็นดังนี้ขอให้ทำไร่ทำได้ทำสะดวกในผลเป็นคนเป็นค้าหนึ่งอยู่กลางองค์ของขวัญนั้นสมาระหังสมาระรักสมาร้วดังก็ไปถึงตนได้ผ่านทรงผังได้ผลเปวนคนข้ามาเต็มตัวเรา อาเรจะไปทางบกทางน้ำทางอากาศก็อาสนาัวองค์ในโตโปรต้ยไปดีมาดีสวัสดีมีชยัยนี่อยู่กับโองพระธรรมมาแล้ั้งธรรมาแล้วงงังธรรมาแล้วดังก็ไปเหวนปฏิภานองค์ทั้งไปดีมาดีสวัสดีมีชยัยราเต้มตัวเราวิธีเราได้ของขวัญไปแล้วให้ปฏิบัติให้ตกส่วนดังนี้ที่พที่เราที่บอกให้ฟังนี้เนะี่ยเป็นวิธีของการสะธิตปฏิบัติ รักษาเนตรของขันนี้ทำแม่ว่าเราได้พระของขันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้ว,ลวก็ติดอยู่กับตัวเสมอเสมอมันบาดโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บมีในตัวหายหมด้าเด็กเล็กเราก็อ้วนท้วนทีเดียวอ,อกน้ำก็ไม่ตายเดือนล้มก็ไม่ตายรถชนรถทับนล่เป็นอันตรายทางนัานกระรงสงครามกดขึ้น ไม่ต้องอบทยบหลบหลยเมื่ออยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตามนาทีธรรมะเป็นยังไงเราทำธรรมะกันอยู่อย่างนั้นตามหน้าทีาาาเขาเขา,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 ถ,าถ้าเขาสมรรถภูมิไปรบกับเขาก็าไม่ต้องหวั่นหวาดมีพระองค์พันแล้วอาวุธยุทธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้ให้รักษาไว้ให้ดีนะเป็นของสาคัญเหมือนแก้วสระบัดนึกผู้ริจ้าจณ์ทรงรับสั่งเมื่อทําสําเร็จในวันแรก เมลัยละออกไปลาได้อารุณออกรรษาขรงรับสั่งว่าต้งต้อมีธาตุมีธรรมมาของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกคำนี้ของศักดิ์สิทธิ์ในสมโพธิวิตแลวปัจจุวัน้นจังรวาลในพานต่อยการในการมนุษย์กรณีในภาคพลกรณีศักดิ์สิทธิ์แค่ขนาดนี้ไม่มีเพราะเหตุว่าของศักดิ์สิทธิ์นี้มนุษย์ประดิษฐ์ทำตามปกติธรรมดา อาณาธรรมนันนาพระโพธิจ่ามีธรรมกายธรรมกายได้รัตนามอให้ท่านปรุงขึ้นตกแต่งให้มนุษย์เมื่อมนุษย์คนใดรับก็ได้แล้วมนุษย์คนนั้นมีสมบัติติดตัวพันล้านทุกคนคือขอท่านไวอาณาธนาว่ามนุษย์สุดายสำทบทูสจ้างโรงเรียนแล้วขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนสึ่งในอาณาธนาสมบัติติดตัวไวพัน 1, ล้านพันล้านทุกคนไปให้รักษารพระนไวห้ดีสารษาดีแล้วก็ เรียบร้อยท่านอยู่ได้สะดวกดีอยู่กับเราพระนางสาดูถูกดูหมิน่นหายไปเสี้ยม,มาอยู่ด้วยเมื่อหายไปอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วเคารพคารวะนับถือก็อารัธนาอ่อนไหวเขากลับมาอยู่อีกก็ได้ให้ตังใจดังนี้ไม่ใช่ของธรรมดานะเป่งรัดตอมีก็ได้โพดก็ได้ลอยไปก็ได้หายไปก็ได้กลับมาก็ได้ของนิดหนึ่งเท่านี้แหละอัศจรรย์นนะไม่ใช่ของตายของเป็นเขาเรียกว่าของสําเร็จ หลังสดติดให้จำไว้ใหมแนนอนนะ